เอส ที ศูนย์หนึ่งเงาะป่า เงาะป่าและลำหับ
เขามาแบบลึกลับ เออ
ลึกลับจะมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะเนี่ย โอ้โห ปกหน้าปกพุงเชียว
เอส ที ศูนย์หนึ่ง ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้ม แค่เธอยิ้มเราก็รักแล้ว
นี่แหละ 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 เอส ที ศูนย์สอง พระสุทนมโนรา พระสุทน
โอ้โหคนนี้มาคนเดียว
เขายืนหนึ่งเพราะเขามาคนเดียวนะครับ มาดูกันว่าสโลแกนจะคืออะไร
กินลูกอมอาจจะปวดฟันแต่การที่เห็นเธอกับเขารักกันทุกๆวันทำให้ปวดใจบาย
โอ
เอส้ที ศูนย์สอง นะจ๊ะ
ตัดพอแล้วนะเขาตัดพอแล้วนะ เอส ที ศูนย์สาม ครับ คุณช้างคุณแผน คุณแผนพลายงาม เขามีอะไรเขามีอะไรเขามีอะไร
ถูกแขนละถูกแขนละ ทายากหรือเปล่า
นี่แหละ นี่แหละ ถูกต้องครับ ถูก ถูก
นี่พ่อลูก
ใช่ครับ เขาไม่ค่อยถูกกันนะ เออ วันนี้มาในทีมขั้วเหลืองขั้วเหลืองเหมือนกันนะครับ
ขุนแผนมีรูปงามที่หล่อเหลาก็เหมือนกับหน้าตาของเราที่ไม่ต่างจากขุนแผนเลย
โอ้โห
ไก่งามเพราะขนพายงามเพราะใจ แต่ถ้าหล่อไม่เหมือนใคร ต้องพายงามนะคนดี
เออ
ไป
เอส ที ศูนย์สาม
เขาโปรโมทแล้วสนใจไหมสนใจไหม
เอส ที ศูนย์สี่พระนนทองหลวง มหาราณีธรรมยันตีและกุลธิดา
เป็น feel คังคูไบ
ครูใบหรือเปล่า จะมาเต้นคังคูใบให้ดูหรือเปล่า
เออ มาในธีมอินเดียอินจัสนะครับ เขามาสามคน
เอส ที ศูนย์สี่ สมองเธอคงเรียบหรู มีความเป็นคุณหนูแต่ไม่มีรอยหยัก
ว้าว
ไปกันค่ะ
แรงมาก เอส ที ศูนย์ห้า หมุนวิชัยคาวี หมุนวิชัย
มาเดียว
เป็นสาวหล่อ
ขอรอ
หลังไมค์ขอจีบ ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ได้ มาฟังสโลแกนของหมุนวิชัยกันนะครับ
เมื่อก่อนมันเป็นเสือ แต่ตอนเนี้ยเป็นแมวแล้วนะ เอ ที ศูนย์ห้า หกปี
เออเขารอเธอไปขย้ำอยู่นะ
เอส ที ศูนย์หก ยอพระกิจ พระมณีพิชัย
นี่แน่นี่แน่ สับสับมากสับไม่ไหว ไม่ใช่ชุดแดงไม่มีแรงเดิน
โอ้ยสับมาก
อ่านหนังสือภาษาไทยมาตั้งหลาย แทบจะบ้าเพราะมันจำแต่หน้าเธอ
โอ้ยเกือบหลับเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ เอส ที ศูนย์เจ็ด อุทัยเทวี นางอุทัยเทวี นางฉันนา และกายยศบุตรพระกุมาร
ควงสอง
ควงศอก ไม่ใช่วันทองก็พอควงศอกได้นะคะคนนี้ เดี๋ยวมารอดูว่าคนเจ้าชู้เขาจะพูดสโลแกนยังไง
เอส ที ศูนย์เจ็ดไอคนมันดูรักมันโอนไวเท่าพี่หรือเปล่าใครครับเนี่ย
เออ
นี่แหละถึงได้สอง เอส ที ศูนย์แปด พระชัยเชษฐ์พระสุวิชา
มาแล้วคนนี้ วาย ทู เค ออกมาเลย วันนี้ก็เรียกได้ว่ายืนหนึ่งอีกแล้ว สวยไม่ไหวนะคะ สวยมากๆเลย วันนี้สวยทุกคน ต้องชมทุกคนจริงๆ
เอส ที ศูนย์แปด ไม่สวยแล้วไง โอนไวแล้วกัน
เออ อ อกแนวรวยออกแนวรวย มาต่อที่ เอส ที ศูนย์เก้า แก้วหน้าม้า พระปิ่นแก้วและแก้วหน้าม้า เรียกได้ว่ามีความลื่นล้มทางเพศสูงนะครับคู่นี้ เออ เพื่อนไม่ไหวแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้ว
เอส ที
ศูนย์เก้า ถึงเราจะเป็นม้า แต่ว่าลีลายิ่งกว่าม้าอีกนะจ๊ะ
เออ นี่แหละครับ
ชอบใครเลือกใครเลือก เอส ที หนึ่งศูนย์นางสิบสองพระรถพระจิตและนางเผา
เหมือนธาตุน้ำกับธาตุไฟมาด้วยกัน มาดูกันว่าเขาจะสามารถคว้ามงกุฎไปครอบครองได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองฟังสโลแกนเขากันนะว่าเขาจะพูดอะไรออกมา
เอส ที หนึ่งศูนย์ถึงพี่จะส่งเสีย แต่พี่ก็มีเมียสิบสองคน
เออ ออกแนวอวดแล้ว น้องๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอส ที หนึ่งหนึ่ง ท้าวแสนปม พระชินเสนและนางอุสา ใช่ครับ
โอ้โหมีลีลานะโอ้โห
นี่แหละ นี่แหละ โชว์เสียว
เอส ที หนึ่งหนึ่ง รถไฟมีหลายราง แต่ถ้าพี่มีน้องอุตสาหอยู่ข้างๆพี่จะไม่หลายใจ
เออ
ใครครับเมีย
เออ เบียร์ละหนึ่งชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอส ที หนึ่งสองไตรทองไตรทองชาละวันตะเภาตะเภาแก้วและตะเภาทอง
เออเขามาสี่ เขามาสี่คน เออ เขามาสี่เพราะเขาชอบสี่หรือเปล่า ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ ไม่ได้พี่เซน
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
เอส ที หนึ่งสองอย่ามาเรียกที่รัก
ดับแล้วดับ
เอ ที หนึ่งสองอย่ามาเรียกว่าที่รักถ้าไม่ได้รักอย่างที่เรียกว่าแล้วก็ไป
เออ ตัดพ้ออีกแล้ว ทำไมต้องตัดพ้อนะครับ ต่อกันที่ เอส ที หนึ่งสาม สังทอง นางรจนา
คนนี้
สวย มั่นใจ ไม่กลัวพรีเลียสเออ
ก็เดินสับมากนะคะ ตัวจิ๋วแต่ฟีดมาก
เออจิ๋วแต่แจ๋วแจ๋วแล้วไงจิ๋วแล้วไง
เอ ที หนึ่งสาม สาเหตุที่รจนาเลือกเงาะก็เพราะทุเรียนแพงขอบคุณค่ะ
ถูก อยากกินแต่กินไม่ได้ไม่มีเงิน
เอส ที หนึ่งสี่ มัทนาพาธา มัทนาจันทีและมัทนา
เขามาสามอีกแล้วนะครับ
โอ้โห สวยมากนะคะจัดเต็มมากเลย
จัดเต็มทุกคนปีนี้เรียกได้ว่าทางคณะกรรมการเนี่ยตัดสินใจยากสุดๆไปเลยนะครับ
ใจ ทุกคนเป็นที่รักมาก
ใช่ครับมาฟังสโลแกนของเธอกัน
เอส ที หนึ่งสี่ อาการไอมันเจ็บคอ แต่อาการรออ่ะมันเจ็บใจ
สวยขนาดนั้นรอได้ไง
เอฟเฟกต์ให้เอฟเฟกต์ให้นะครับ เอส ที หนึ่งห้า รามเกียรติ์ครับ นางสีดา และสุพรรณมัจฉา
สวยมาก
สวยมาก ไม่ต้องมีน้ำก็ลอยมาได้เดินมาได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นนางเงือกแบบ สี่จุดศูนย์
ต้องทันตามยุคทันสมัยนะคะ
ใช่ครับ
เอส ที หนึ่งห้า มองเผินๆอาจจะไม่ติดตา แต่ถ้ามองไปมองมาอาจจะติดใจ
ออกแนวโปรโมตตัวเองนะครับ ออกแนวโปรโมตตัวเอง
เชื่อว่าหลายคนติดใจแล้วแน่
ใช่
เอส ที หนึ่งหก สโนน้อยเรือนงาม พระวิจิตรจินดาและนางสโนน้อย
คู่นี้เขามาแบบสีแดงแรงฤทธิ์กันเลยทีเดียว
เป็นคู่อีกแล้วค่ะ
ใช่ แต่เราไม่มีคู่อะ
มี
แล้วคู่กันไง
อุ้ย
ที่ผ่านมานี่สโลแกนเด็ดๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาลองดูคนนี้ว่าจะสู้คนอื่นได้หรือเปล่า
เอส ที หนึ่งหก
ร้อยคนทักผมก็รักทั้งร้อยคนนะคะ
จะชู น้องๆโปรดใช้จักรยานในการรับชม เอส ที หนึ่งเจ็ด พระรถเมรี นางเมรี
โอ้โหขี้เมานะคะเมรีขี้เมา
ยกขวด ต้องใช้วิจารณญาณอีกแล้วนะครับ
โอ้โห สับมากปัวมากโอ้โห โอ้เอวเอวพลิก ครุบครุบโอ้เลิศเลิศมาก
เดินไม่เซเลยแต่เมา เรียกว่าชำนาญการเขาเรียกว่าคอแข็งแล้วนะครับ
เอส ที หนึ่งเอ็ดภาษาไทยต้องใช้ถูกหลักแต่ถ้าภาษารักต้องใช้ถูกคนว้าวแล้วก็ไปชอบค่ะ
ชน
เอส ที หนึ่งแปดลิลิตพระหล่อพระรอ
มาแล้วไอเด็กน้อยของเรานะครับ
น่ารักมากเลย
น่ารักจริง ขโมยไปหยิบแก้วเลยพี่ว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ชอบสระอเพราะมีพระรออยู่ในใจ เอส ที หนึ่งแปด นะคะ
เออ
ใครชอบใครเล็งไว้ได้เลย
โปรยเสน่ห์สุดๆนะครับ เอส ที หนึ่งเก้า ครับ สมุทรโคตรคำชั้น สมุทรโคตรน้ำพิภพและเทพารักษ์
เอส ที หนึ่งเก้า รักแท้นะมีอยู่จริง แต่รักจริงๆอยู่ที่ใจ
อีกแล้ว ตามหารักอีกแล้วนะครับ
เอส ที สองศูนย์ วิวาพระสมุทรอังเดรและโรเมดา
อันนี้คือวรรณคดีไทยนะครับ อาจจะดู international สักหน่อยนะครับแต่ก็คือวรรณคดีไทย
ถูก
วันนี้เป็นตัวละครเดียวที่ควงสูตรแล้วก็ลากราตรีมาเลย
ใช่เขาแหวกแนวมาก
เอส ที สองศูนย์ถึงหน้าจะไม่ แต่ใส่ใจคุณมากกว่าประกันภัย
นี่แน่นี่แน่ มาต่อด้วย เอส ที สองหนึ่ง อีเหนาอีเหนาและสักทาปรกา โอ้โห
มีทหารมีทหารด้วยนะคะ
และกองเชียร์น่ะเยอะไปไหน
เอฟ ซี เยอะแน่นอน เดี๋ยวรอฟัง
ใช่เรามีรางวัลขวัญใจสอชอด้วยนะครับ และใครชอบใครอย่าลืมไปโหวตกันนะ
เอส ที สองหนึ่ง น้องว่าพี่เจ้าชู้
เคยเป็นพี่ เคยเป็นชู้พี่หรือยังคะ
เอส ที สองสองพระอภัยมณี นางละเวงวันลา และนางสุวรรณมาลี
ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ สวยงามไม่แพ้เพื่อนๆเลย ถึงแม้ว่าจะรอมานานแต่ก็ไม่อ่อมนะครับ เดี๋ยวมารอฟังสโลแกนครับว่าเขาจะงัดสโลแกนอะไรออกมาสู้กับเพื่อนๆอีก ยี่สิบเอ็ด ทีมที่เหลือ
เอส ที สองสองสโลแกนนั้นมีหน้าตาดีก็พอขอบคุณค่ะ
เออ
ว่าแล้วกันไป
แมน
เลิศ และนี่คือ ยี่สิบสอง ทีมผู้เข้าประกวดการแต่งกายเลียนแบบตัวละครในวรรณคดี Miss Satrichaiyaphum สองพันยี่สิบสี่ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบสอง ทีมด้วยค่ะ
เรียกว่าสวยงามก็มีหนึ่งผลงานโชว์สุดพิเศษ
พิเศษ พิเศษ
จากผู้เข้าประกวดทั้ง ยี่สิบสอง คนด้วยกันนะครับ
ซ้อมกี่ปีคะเนี่ย
ซ้อม สาม ปีตั้งแต่โควิด จนโควิดหายแล้วก็ยังต้องมาเต้นอยู่
โอ้โห จัดเต็มมาก
ครับ ทุกคนพร้อมชมการแสดงหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับไม่ได้ยินเลย ครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ เราจะนับถอยหลังเพื่อเปิดการแสดงและเปิดโหวตไปพร้อมๆกันครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เปิดโหวตครับ